นี่นะคะทุกคนเรากำลังเก็บมะม่วง ตกเยอะมาก นี่ พี่วัดคนสวย ค่ะ หลังจากที่เราเก็บมะม่วงเสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็เอามาล้างที่หอนะคะ เอ่อ อันนี้คือล้างแล้วนะคะ ค่ะ เราจะล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปอกเปลือกออกนะคะ นี่เลย ค่ะ อันนี้คือหลังจากที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามะม่วงบีบให้เนื้อออกนะคะ แล้วก็แยกเม็ดกับเนื้อนะคะ หลังจากนั้นเราก็บีบเนื้อมะม่วงให้เละๆนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการกวนนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็เริ่มขั้นตอนในการกวนแล้วนะคะ เปิดแก๊ส เราก็เปิดแก๊สอ่อนๆนะคะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็มันยังเป็นแบบน้ำๆอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มกวนนะคะ แต่พอหลังกวนไปสักพักมันก็จะเริ่มเหนียวนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหลังจากที่เรากวนได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เริ่มเหนียวแล้วค่ะ เริ่มแบบได้ที่แล้วนะคะทุกคน ดูนี่สิคะ น่ากินมากทุกคน กลิ่นหอมมากค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เรากวนเสร็จนะคะ เราก็เอาพักให้เย็นนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะตักใส่เอ่อ พลาสติก แล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ นี่ค่ะทุกคน หลังจากที่เราเนี่ยตากแดดได้ประมาณสองวันนะคะ ก็จะเป็นหน้าประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราตัดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เอามาม้วนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ม้วนได้แล้ว
อือฮึ โอเค